สวัสดีครับ ชาว ASICS ทุกท่านครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรองเท้า รุ่น HAL Studio X Asics Gel 1130 นะครับ MK2 Forest ครับผม คู่นี้วัสดุของจริงนี่สวยมากครับผม เป็นอีกรุ่นที่ผมรอวางขายตั้งแต่เปิดตัวช่วงเดือนตุลาคมปีที่ผ่านมาครับผม โดยครั้งแรกครับ จะวางขายแบบ Advance Order คือ Pre-order 6 เดือน ที่เว็บ HAL Studio ครับ แล้วก็นี้จะเป็น drop 2 ที่ HAL ปล่อยไว้ เมื่อวันที่ 18 เดือนเมษาที่ผ่านมาครับผม อันนี้คือผมซื้อแบบส่งตรงมาไทยเลยครับผม ก็คือวัสดุค่อนข้างดีเลยครับผม ในการใช้ซึ่งแตกต่างจากรุ่นธรรมดาของ 1130 นะครับผม วัสดุที่ใช้จะเป็นหนังสังเคราะห์แล้วก็เป็นหนังวัวนะครับ เป็น Hairy Suede Leather ที่ด้าน mudguard ด้านหน้าแล้วก็โลโก้ โดยโลโก้จะเป็นเหมือนแบบขนเล็กน้อยครับผม แต่ว่า mudguard ด้านหน้าจะหนากว่าครับผม คู่นี้ครับ มันเป็นรองเท้าที่ค่อนข้างลงตัวครับ แล้วก็ออกแบบค่อนข้างยาก แต่ว่า HAL Studio ทำได้ค่อนข้างดีครับ โดยสีแรกที่วางขายปีที่แล้วครับ จะเป็นสีออก Earth Tone นะครับ เหมือนกันนะครับ คู่นี้ก็จะเป็น Earth Tone แต่เป็นแบบสีเข้ม เข้าชื่อคอนเซปต์เป็น Forest เหมือนกันครับ ก็คือสีหลักก็จะเป็นสีเขียวเข้ม สีน้ำตาล สีครีมครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นสีส้มนิดหน่อยครับ soft insole ด้านในก็จะเป็นสีส้มครับผม โดยคู่นี้ครับ จะวางขายทั่วโลกจริงก็คือเมื่อปลายเดือนที่ผ่านมานะ แล้วก็ผมเห็นหลายเว็บเลยค่อนข้างหมดไวครับผม บางเว็บคือเหมือนบอทกดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีเข้าไทยอีกทีหนึ่งจำนวนจำกัดครับผมวันที่ 10 พฤษภานี้นะครับ ราคาป้ายไทยนี่ 5,900 บาทครับ ก็คือใครที่ชอบหรือว่าอยากเปิดใจลองแบรนด์ ASICS ก็มาลองกันได้ครับผม ผมแนะนำครับก็ใส่สบายแน่นอนหนึ่ง ถ้าเทียบกับ New Balance ก็คือไม่แพ้กันเลยครับ แล้วก็จะมีแท็กให้ด้วยนะครับ เป็นสีส้ม HAL Studio ครับ ก็คือสามารถเก็บไว้ใส่กระเป๋าใส่อะไรได้เหมือนกันครับผม แล้วก็คู่นี้จะมาพร้อมกับเชือกสำรองอีกชุดหนึ่งจะเป็นสีน้ำตาลนะครับผม โดยเทคโนโลยีเจลครับ มันจะมาจากรองเท้าวิ่งในยุค Y2K ครับ ก็คือ 2000 ปีช่วง 2000 ครับ แล้วก็มาพัฒนาดีไซน์ใหม่ เพื่อให้เข้ายุคสมัยแล้วก็support เท้า โดยเจล ASICS Gel ครับค่อนข้างขึ้นชื่อเรื่องความสบายอยู่แล้วครับผม แล้วก็รุ่น 130 เนี่ยจะเป็นรุ่นที่ต่อยอดมาจากเจล Kayano 14 Trainer ครับผม แล้วก็ตัวปกติจะใช้วัสดุหนังสังเคราะห์ครับผม แต่ว่ารุ่นนี้จะเป็นหนังหลายอย่างผสมก็คือใครที่ชื่นชอบก็ ต้องหามาลองนะครับผม นะปีพศนี้นะครับ คือจะเป็นเทคโนโลยีเจลปี 2008 เนี่ยครับ แล้วก็ใช้ระบบรองรับ พลาสติกเจล 1130 นะครับผม โดยเคยร่วมงาน collab กับกิโกะมาแล้วเหมือนกันครับ ก็คือ ตัวนี้ก็จะเป็น Hal Studio ที่ แตกต่างจาก 1130 รุ่นอื่นครับ ขอบคุณครับ